สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้พ่อกหญ้าอยู่กับพ่อกหญ้าคือเก่านะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ว่ามัน เป็นหยังมันคือหยุด ชะงักนะครับ หยุดการเจริญเติบโตของต้นนะครับ ที่แรกปลูกมามันก็เป็นอย่างสี่แหล้วครับนี่ ตามที่เห็นนะครับ แต่พอดีไปสอบถาม เอ่อพี่ชายนะครับ อ้าย อ้ายพ่อกอหญ้านะครับลุงลุงกอหญ้า นี่ครับ สภาพต้นมัน เป็นหยังมันคือมาหยุดจังสี่นะครับ จากที่แรกมันก็สิเป็นคือกันนี่แหละพอ อายุมันขึ้นมาได้หอดประมาณจัก สามเดือน กว่าๆสี่เดือนนะครับกำลังสิก้าวเข้าสี่เดือนแล้วครับ เพิ่นบอกว่านะครับ มันเกิดจาก ไอ้ธาตุ โพแทสเซียมนะครับมันมีมันมีหลายอยู่ ถึงพ่อก็หญ้าก็ใส่ แหละครับถ้าสิเว้าก็เติมตัวถ่ายลงไปหลายเกินไปแล้วว่านะครับ ใส่ไว้โพดนะพี่น้องคันสิเว้าก็คือมันผิดช่วงเวลามันนะครับ เห็นบ่ครับ ต้นมันก็เลยเป็นจังซี่แล้ววะ วิธีแก้ แก้จังใดดีครับ เพิ่นก็บอกมาว่า ประสบการณ์เพิ่น นะครับเพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังเพิ่นบอกว่า เนี่ย ให้พ่อก้อนยานน่ะ ไปหาไนโตรเจนนะครับ มาใส่มัน บ่ว่าสิใส่ลงทางดินหรือสิพ่นทางใบนะครับเพื่อให้มันไปปลดล็อกนะครับ ปลดล็อก เพิ่นเว้าวางสีนะครับปลดล็อกแล้วก็นำธาตุซุ่มนั้นขึ้นมาใส่ให้มันได้นะครับ อัน เพิ่นบอกพ่อกอหญ้าวางซี่ พี่น้อง พ่อกอหญ้าก็เลยว่าสิลองเฮ็ดตามวิธีที่เพิ่นแนะนำเบิ่งนะครับ ซึ่งมันบ่แม่นว่าเป็นแค่แปลงเดียวนี่นะครับ มันเป็นค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นให้ให้มันของพ่อกอหญ้านะเพราะว่าใส่ช่วงเดียวกันนะครับ ที่เติม ธาตุ อิหยังก็ โพแทสเซียมเนาะ ตัวถ่ายมันนะครับลงไปนะ ในช่วงที่ผิดเพิ่นวางสีนะครับก็แม่นอยู่ดอก พ่อกอหญ้าก็เคยเว้าไว้ในคลิปก่อนๆอยู่ครับ วันนี้พี่น้องท่านใดนะครับที่ ประสบปัญหาเดียวกันนี่อันนี้มันเป็นแนวทางการแก้ไขนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเว้ามาจังซี่นะครับ ให้ลองเฮ็ดแบบพ่อกอหญ้าเว้านี่เบิ่งคือไปหาตัวหนานะครับมาใส่ หรือว่าไนโตรเจนนะครับผม เอาไนโตรเจนลงมาเพื่อให้มันไปปลดล็อกปุ๋ยซุ่มนั้นดึงธาตุซุ่มนั้นขึ้นมาใส่ให้มันได้ เพิ่นว่าแนวนี้นะครับซึ่งพ่อก็หญ้าก็บ่บ่บ่ค่อย โอ้ย บ่ค่อยสันทัดกับเรื่องนี้นะครับก็ศึกษาไปนำครับปรึกษาผู้ผู้รู้เพิ่นที่ประสบการณ์เพิ่นสูงกว่านะครับ เพิ่นก็บอกมาว่าจั่งซี้นะพี่น้อง ยังวะ เออ แจ้งแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเฮาใส่ผิดเวลามันก็สิเป็นประมาณนี้เนื่องจากว่ามันภารกิจเฮาก็หลายนะครับถ้าถ้าเวลาก็ที่จริงต้องถ่านะครับถ้าฮอดช่วงมันจังใส่มันจังสิได้ผล ดีเยี่ยมนะครับ ซึ่งนี่พ่อก็หยาเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับพอมีเวลาว่างปุ๊บก็เลยใส่เลยนะพี่น้องผลที่ออกมาก็เป็นจังซี่ ก็ต้องพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นของ ลุงกอหยานะครับ นี่ครับปลูกมาที่แรกคือกันนี่เลยครับนี่ ใบใหญ่ๆแบบนี้แหละ ช่วง เดือนสองเดือนแรก พอมันได้สองเดือนกว่าๆนะครับพอกอหยาก็เลยมาใส่ นั่นอีกใส่ปุ๋ยอีก ซึ่งอายุมันบ่ทันถึงนะครับพี่น้องกันสิเว้านะ กันสิเว้าตามความจริงคืออายุยังบ่ได้นะครับ แต่ว่าฝ้าวมาใส่เกินไปนะครับก็เลยส่งผลให้เป็นจังซี่ มันเป็นอยู่แบบนี้ประมาณจักสามสี่สิบไร่แหละครับของพ่อกอหยาเป็น จังซี่เลย ที่ต้นแคะแกนนะครับ แต่ถามว่ามันมีหัวบ่ มีอยู่ครับดกแต่พร้อมแหละแต่ว่ามันสิใหญ่บ่พี่น้องเนื่องจากว่าต้นมันต้นมันเล็กต้นมันน้อยนะพี่น้อง ก็เลย หาวิธีแก้ไขนะครับไปปรึกษาเพิ่นเพิ่นก็บอกก็เว้ามากคือพอก็หยาเว้าแล้วครับ คือต้อง ไปหา สิ่งที่ให้มันมาปลดล็อก และนำธาตุอาหารเหล่านั้นขึ้นมาใส่ให้มันได้นะครับ ซึ่งแปลงที่ปลูกพร้อมๆกันนะครับของกับของผู้อื่นนะ ของเข้าเจ้าใหญ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยถ่วมเถลออยู่ของพ่อก็หยายังแก่แน่นอยู่ครับนี่ แข็งแข็งอยู่ ก็เลย ได้ขอสรุปว่า ให้นำไนโตรเจนนะครับ มาเติมเพื่อ ปลดล็อก และนำปุ๋ย และนำธาตุอาหารเหล่านั้น ที่มีอยู่ในดินอยู่แล้วขึ้นมาใช้เพิ่นว่าจังซี่นะครับ เป็นแนวทาง ตามที่เพิ่นเคยเฮ็ดมาเพิ่นว่านะครับมันแก้พอแก้ได้อยู่เพิ่นเพิ่นบอกบอกว่ามาจังซี่นะครับ ก็ให้พี่ให้น้อง ใช้วิจารณละ <laughs> วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังนำพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่บ่บ่จักนะครับแต่ว่าก็น่าสิแม่นความเพิ่นมั้งเพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดนะครับ เฮ็ดมาหลายปีกว่าแล้วก็ประสบผลสำเร็จกว่านะครับ ซึ่งพ่อข้อหญ้าก็ตามหลังเพิ่นไปนี่ล่ะ ก็เพิ่นบอกแนะนำเฮาก็ต้องเชื่อนะครับเพราะว่าเพิ่นฮู้แต่เฮาบ่ฮู้นะครับ พี่น้อง เบิ่งนะครับ เราปลูกตำหลังตั้ง สองเดือน มันสิใหญ่ถ่วมตัวปลูกก่อนนี่แหละครับ พี่น้องลองลองนำไปใส่เบิ่งนะครับถ้าผู้ใดพบปัญหาเดียวกันกับพอกอหญ้าอยู่ เอาคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้สักก่อนครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อครับเด้อ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง ประสบความสำเร็จ ในการประกอบอาชีพนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ